ครับสวัสดีครับคุณครูครับครูชื่ออะไรครับ
สุพจน์ครับ
สุพจน์นามสกุลอะไรครับ
พานสุวรรณ
ครับตอนตำแหน่งในตอนนี้คุณครูทำหน้าที่อะไรของสมาคมครับของชมรมสมาคมหรือชมรม
เป็น นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอโนนสูง
นะครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่แสดงความยินดีกับของอำเภอโนนสูงเราบ้างคุณครูครับ
เป็นกิจกรรมที่เราทำจัดมา ติดต่อกันเป็นหลายปีแล้วครับเป็นกิจกรรมที่ของเราซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ถึงวัยเกษียณอายุราชการ
อืม ครับ
จะ อำลาจากชีวิตราชการไปน้องๆ
ครับ
ที่เป็นสมาคมทั้งสองสมาคมทั้งสมาคมผู้บริหาร
ครับ อ๋อ
ของอำเภอโนนสูงแล้วก็สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูก็จะจัดงานนี้ให้โดยทำทุกปีก็ทำสืบทอดต่อกันมา
ครับ วันนี้มียอดทั้งหมดอะไรครับ
ยอดผู้เกษียณทั้งหมดปีนี้60 ท่านนะครับ60 ท่านรวมทั้งบุคลากร
60 กัน ทุกคนเลยเนาะ
ซึ่งเราจัดให้บุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนเราก็จัดให้มาร่วมงานด้วยกัน
ทุกคนเลยเนาะทุกสังกัดเลยเนาะ
ถึงจะเป็นช่างถึงจะเป็น ช่างไฟฟ้าช่างครุภัณฑ์ช่างอะไรต่างๆก็มาร่วมงานกันถือว่าเป็น
เริ่มได้ครับ
บุคลากรที่ทรงคุณค่า
ครับ
ของอำเภอโนนสูง
วันนี้จัดเต็มสมเกียรติของทุกคนให้มีความ
ครับสมเกียรติของทุกท่าน
ปลื้มปิติยินดีนะครับวันสุดท้ายของชีวิต
ก็
วันอีก2-3 วันแต่วันนี้จัดกิจกรรมสุดท้าย
กว่าจะเดินทางมาถึงงานเกษียณนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ไม่รู้ว่าอย่างเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าเพราะนั้นเมื่อมีโอกาสทำก็ต้องทำให้ดีที่สุด
โอเค ครับ
เพื่อพี่ของเราเพื่อความทรงจำที่ดีแล้วก็มันเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของครูโนนสูงเราด้วย
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ